โอ้ยได้เยอะอยู่เนี่ย ยังมีคนเล่นอยู่นะเกมนะผมบอกไว้ก่อนดูดิ อุ้ย โอเคครับกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gather วันนี้เราจะมาเล่น Lucky God ต่อ อยู่กับ วันนี้อยู่กับ slotxo007 นะครับ เอางบมา 1,500 โอเค เป็นโอ้โหมันมี19มี9 8ผมเบาเสียงก่อน โอเคไป โอโบ10 รอบ เฮ้ย ไปมาเร็วมาเร็วนะเกมนี้ผมบอกเลย อุ้ย scatter คนเล่นน้อยจัดเลยดูดิ ดูดิ มีเพิ่งแตกมา 2,000 เองนะ มีคนได้เนี่ย ต้องเต้ไปเนี่ย 2,000 อุ้ย 100 10 ทีไป อุ้ย 100 เก่งว่ะ ไป27 บาท10 ที อืม โอ้ยได้เยอะอยู่เนี่ย ยังมีคนเล่นอยู่นะเกมนะผมบอกไว้ก่อนดูดิ แต่ส่วนน้อยนะ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย 199แย่ว ไปต่อ อยากท้องไหลอ่ะ ไปพีจี ทำได้ดีมาก ดูดิ ผมเบ็ดขึ้นนี่ก็เดี๋ยวขึ้นดีกว่าวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไอ้ฝาหม้อนี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อตัวแถม เป็นกระดาน5,000เหรอ ไป เพิ่มเบ็ด36 บาท โอ้ยเยอะได้เยอะจัด ผม auto bet 10เฮ้ยพอปรับ bet ขึ้นปุ๊บแม่งเฮียไม่เข้าเลยว่ะ จริงจริงสิบที ผมจะปรับลงละ ดูดิแม่งไม่เข้า ปรับลง ไป28 บาทเอ้ย27 บาทแล้วดูดิ ปรับ27ปุ๊บแตกตลอดเลยเว้ย อืม อืม8 บาท เข้าทุนแล้วเนี่ย โอ้ย scatter 2 ตัว 84โอ้โห ไอ้นี่ใช่ผมถ้าทองร่วงผมว่าได้นี้นะ ไป ไปครับไป scatter ร่วงอ่ะเด้อ ไม่มาแล้วอ่ะท่านผู้ชม แม่งเริ่มเงียบแล้ว รอ scatter อย่างเดียวงั้นนะ มันเริ่มแดกแล้ว ปรับขึ้น36ไป160เด็ก3ตัว60 บาท แต่ scatter ไม่มาว่ะ ตายแล้ว เข้ามาสักทีเถอะ200เฮ้ยเข้าดิ ได้ไหมเออ โอ้โห เหลือ100 กว่าบาท มา แป๊บนึงปรับธรรมดาต้องมีลุ้น ล่วงมาอีก ได้อะไรวะ ไม่ได้ดิ ไม่คิดตาเลยเหรอ ได้ไหม เออ เออ วางสองช่องได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อือหือ ก็ยังดี อุ้ยอะไร400วะ กองอ๋อนี่กอง โอเค800แล้ว อุ้ย4 ที 3 ที เออมีทองมาเต็ม สวย อืม Lucky God มันดีงี้นี่เอง60 บาทกูก็เอาตอนนี้ ไป โอเค กำไร 1,100ขอบคุณ ไปต่อ อืม อุ้ยอุ้ย อุ้ยฮ่องเต้ได้ไหม200ถ้าได้3,000นี่ผมเลิกเลยนะ ตองไม่อยากลุ้นกะโหลก ได้น้อย 1,500ก็พอแล้ว ทุน1,500กำไร1,500น้อยเยอะ เหรียญได้ไหมไม่ได้เว้ย โบโบไปดีกว่าวะ หา 10 ที ไป อุ้ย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 ปรับ360โอ้ถ้าวายอันเนี้ยไปอยู่หน้านะ ทั้งหมด5ตัว160ถูกว่ะ เออ 10 ทีป่ะ เอาผมไม่ได้กดนี่หว่า ไป scatter เข้ามาอีกอะเละบอกไปเลย10 ที100อุ้ยมาแล้วไอ้ผมบอกไปแล้วเละ เละ มามึงมามึงมา ปรับธรรมดาก่อน ไป โอ้ถูกว่ะ ทองทองทองโอ้ โห700แล้ว ทองโอ้โห เป็นอย่างดีอะ เพิ่ง ห้าเองนะล่อไป700แล้วอะ อุ้ย สวยดิของไหล ได้แปะกับอันนี้วะ สวย ได้ไหมได้อะไรวะ 1,400ถอนเลยอะจบเนี้ยถอนแล้ว ถอนแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ย800อุ้ย อันนี้3,000เนี่ย เจ็ดเค 3,100กำไรเท่าไหร่วะ เฮ้ยเอาเลยนะปั่นให้มันหมดไปเลย4 ทีเนี่ย กำไร 4,000 ท่านผู้ชม อุ้ย ตัวนี้200มันขำอะไรมันไว้แปะยิ้ม โอเค เลิกดีกว่า ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้า แล้วเจอกัน สวัสดีครับ